เฮ้ยเดฟฟี่ฉันมีของมาฝากอะ
โอ้ขอบคุณมากนะวางไว้ตรงนั้นแหละ
เออ ซ้ายซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย อืม เฮ้ยเดฟฟี่ฉันซื้อของมาฝากอะ เฮ้ยขอบคุณมากนะ เออ โอ้ขอบใจมากเพื่อนปืนไม่โคตรแรงเลยอะ เอาละสวัสดีพวกหน้ารอทั้งหลาย กระบะซิ่งเหรอ yes เควันนี้เราอยู่กับกระบะซิ่งนะก็มีคนขอมาเยอะอยู่นิดนึงโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย let's go คือไปเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะ โอ้ว้าวมีล้อแถมตรงนี้ด้วยอ่ะอุ้ยล้อดิฟ โอ้ โอ้ว้าวมันช่างสวยงามเหลือเกินนะโอ้ว้าว แบต 7.4 อุ้ย What? What? <laughs> มีแสงด้วยอ่ะอุ๊ยเอา โอเค ได้ละ เอาละได้เวลา ผิวสัมผัสดูเหมือนจะไม่เหมือน RC รุ่นแบบใหญ่ๆอะไรพวกนั้น อันนั้นจะเป็นอีกสไตล์อันนี้จะเหมือนรถบังคับทั่วไปไม่เหมือน RC อุ้ยแต่แรงแรง แรงอยู่แรงอยู่นิดนึง แรงอยู่นิดนึงเดี๋ยวเราไปลองกันเลย let's go หลังจากที่ไปเล่นมาเมื่อกี้นี่ก็จะมาบอกว่าสไตล์การ เขาเรียกว่าอะไรวะ feel มันคนละอย่างกันนะ อันนี้ก็คือแบบรถธรรมดาธรรมดาเลย อันนี้เนี่ยก็ถือว่าแรงอยู่นะเยสอีซูซุด้วยนี่สวยด้วย ผมคิดรวมๆแล้ว body สวยนะ เครื่องแรงเสียงนี่ดังนะ เหมือนแบบรถกระบะเลยนะ สไตล์การแต่งกระบะซิ่ง ธรรมดา โอ้ว้าว ดูนี่สิ ตรงนี้คืออะไรวะ นี่คือล้อ drift นะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนกันเลยนะทุกคนคิดว่ามันน่าจะ drift ได้นะโอเคเดี๋ยวเราจะเอารถบังคับ RC ของเราเนี่ยเทียบดูนะว่ามันจะใส่ body นี้ได้หรือเปล่านะถ้าใส่ได้นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยอะ <laughs> เฮ้ย ใส่ได้เลยนี่ แต่ว่าต้องแปลงว่ะต้องตัดนิดหน่อยอันนี้เลยบอกเลยแรงจัดๆแรงจัดๆคันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนล้อกันเลยนะทุกคนไป let's go โอเคผมก็ได้ใส่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนดูดิ ว้าว amazing มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหนนะทุกคนหลังจากที่เราใส่ล้อ drift ไปแล้ว <laughs> เย้ผมว่ามันน่าจะ drift ได้นะเดี๋ยวเราไปลอง drift กันเลย let's go โอเคมาเดี๋ยวเรามาลอง drift กันเลยไป let's go
Hey, yo, Stacks, run that up. I gotta get me a bag, steady type of cash on my bro and that same shit. No, I don't fuck on no lame bitch. Can't even fuck on the same chick. I heard your shit in the swag, that shit is so sad, put in work at that basement. I charge you double that payment. Lil' boy, I'm not one you could play with. I grew up in Brooklyn, left right, I keep looking. If the ops come, then we get to bucking. So sad that my youngest stay shook. Get a bag, we don't play by the book. Made a slab, now they all wanna hug. If you ask, yeah, I do the dash, yeah. Got money bags, yeah. For the ones that they took, I know that I'm good, ayy. Straight face and I look. They say that budget is in my outlook, yeah. Hot mail, we gon' post bail when that ship sail, oh yeah.
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็มันก็พอเล่นได้นะ <laughs> ก็สามารถ drift ได้นะทุกคนก็เล่นได้เลยแหละ <laughs> สำหรับใครอยากให้รีวิวอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again next time goodbye.